สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผลิตสารดีได้รับเกียรติได้มีโอกาส มาเดินตาม พระราชสมุทรวัชราจารย์บุญสืบ วุฒิสาโลนะครับท่านรักษาการเจ้าอาวาสวัดกลางวรวิหาร จังหวัดสมุทรปราการนะครับผมขออนุญาตเรียกท่านว่าหลวงพ่อนะครับท่านกำลังจะไปที่เสาชิงช้านะครับเป็นแหล่งที่ขายเครื่องสังฆภัณฑ์จำนวนมากเลยนะครับแล้วก็ผลิตสารดีได้มีโอกาสติดตามท่านไปเดินซื้อ อุปกรณ์ที่จะมาตกแต่งวัดกลางวรวิหารนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีงานใหญ่เมื่อ ประมาณวันที่ที่สี่นี้ครับ ผมก็เลยขอท่านติดตาม ไปดูท่าน ซื้อของมาตกแต่งวัดนะครับ พอถึงที่เสาชิงช้านะครับก็ลงไปที่ร้านที่ท่านได้สั่งทำเขาเรียกว่ากรอบใบสัญญาบัตรนะครับเพราะว่าท่านจะเอาไปใส่ให้กับพระอาจารย์ท่านที่ที่เป็น ผู้ช่วย เจ้าอาวาสที่วัดกลางวรวิหารนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานตั้ง พระครูสัญญาบัตรให้พระครูใบดีกาโชคชัยนะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดกลางวรวิหารจังหวัดสมุทรปราการนะครับเป็นพระครูสัญญาบัตรผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นโทนะครับ ในราชทินานามที่พระครูสมุทรสุทธิคุณนะครับ จะมีการฉลองกันวันที่สี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับมา รับศีลพรจากท่านในวันที่สี่นี้นะครับ ก็ดูสวยมากเลยนะครับเพราะว่าอันเนี้ย เป็นที่เขาเรียกว่าใช้ใช้ทองเปลวที่เป็นทองคำทองคำแท้นะครับมาตกแต่งด้วยนะครับดูสวยงามมากแล้วก็จะมีที่ปัก ตาลปัตรด้วยนะครับก็ เห็นแล้วก็โอ้โห สวยมากเลยนะครับแต่ราคาก็พออยู่เหมือนกันนะครับก็ราคาก็หลายบาทอยู่นะครับ แล้วก็ได้ไปดูท่าน ไปเลือก อุปกรณ์ที่จะตกแต่งวัด สิ่งที่ท่านดูอยู่ผมก็เลยถามท่านว่าอันนี้คืออะไรครับหลวงพ่อท่านบอกว่าเป็นเครื่องทองน้อยผมก็ ยังงงๆอยู่เพราะไม่เข้าใจเหมือนกันครับก็โอเคครับก็ก็พอ เริ่มรู้บ้างว่าอะไรเป็นอะไรนะครับก็ดูท่านเลือกของอยู่ ก็หลายอย่างอยู่นะครับ เท่าที่ยืนดูท่านอยู่นะครับรู้สึกว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างจะพิถีพิถันกับการเลือกของนะครับเอาไปตกแต่งวัดให้เกิดความสวยงามครับและยิ่งวันที่สี่นี้มีงานด้วยก็อยากท่านอยากจะทำให้วัดออกมาสวยท่านเตรียมงาน ก่อนที่จะถึงวันที่สี่หลายวันมากเลยนะครับเพราะท่านติดธงติดอะไรเดี๋ยวจากนี้ไปก็คงจะไปร้านร้านธงอีกอีกนะครับก็เห็นท่านยืนเลือกอยู่ ดูสิ่งที่มันแบบ ที่จะเอาไปทำให้วัดสวยงามได้นะครับผมก็ไม่ค่อยรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับแต่ก็พยายามจะตามท่านแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจหรืออยากรู้อันไหนก็จะถามท่านแล้วท่านก็จะตอบให้ให้เลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นธูปนะครับที่ผมเห็นแล้วก็มีของอื่นอีกหลายหลายชิ้นอยู่นะครับพอท่านได้ของตามที่ท่าน ตั้งใจที่จะมาซื้อแล้วก็ใส่ถุงเจ้าของร้านก็ใส่ถุงผมก็ เก็บขึ้นรถเลยนะครับเพราะว่าเห็นว่า น่าจะ พอสมควรแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมเอาของมาเก็บท่านก็ เดินหายไปเลยนะครับผมต้องตามหาท่านอยู่พักหนึ่งครับ ไปแล้วผมก็ตามหาท่านอยู่ตั้งพักก็ไปเจออยู่ท่านอยู่ที่ร้านเจริญการช่างนะครับเป็นเป็นร้านที่เขามีเครื่องสังฆภัณฑ์ขนาดใหญ่มากเลยนะครับผมก็ไม่เคยมาเดินพอเดินเข้ามาก็เห็นแล้วก็ตกใจโอ้โหทำไมมันมี อะไรเยอะแยะที่เกี่ยวกับวัดเต็มไปหมดเลยมีพระพุทธรูปมีโอ้เยอะแยะมากเลยครับก็ไปเข้าไปหาท่านก็เห็นท่านกำลังดู ท้าวเวสสุวรรณอยู่นะครับท่านอยากจะได้ท้าวเวสสุวรรณไปประดับตรงที่ เขาเรียกว่าพระปรางพระปรางโบราณที่ นอกวัดนะครับอยู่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 หน้าวัดนะครับ ก็ ไปเดินดูกันอยู่สักพักหนึ่งครับก็เห็นท่านกำลังเลือกอยู่ครับก็รอว่าขอไปดูของจริงหน่อย ทางเจ้าของร้านก็พาไปเดินเดินไปดูของจริงก็ สูงกว่าคนนิดนึงครับสูงกว่าทองเป็นท้าวเวสสุวรรณก็สวยอยู่ครับสวยอยู่ ครับผมแต่ก็ ยังยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็เลยหลวงพ่อก็ถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อได้ได้ได้ซื้อไหมครับท่านก็บอกว่าซื้อแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็จะมาส่งให้ประมาณวัน วันที่ผมจำไม่ได้ละเอ่อ จำวันไม่ได้จริงครับ ได้มีโอกาสโชคดีมากครับได้มาตามหลวงพ่อมา ดูอุปกรณ์ตกแต่งวัดนะครับเพราะว่าท่านเป็นพระนักพระนักพัฒนาจริงๆนะครับเพราะว่าท่านเห็นอะไรที่ทำให้วัดสวยงามท่านก็จะ ซื้อเอาไปตกแต่งวัดนะครับเพราะว่าจากที่ถามคนเก่าๆมานะครับวันนี้ก็แต่ก่อนก็ยังไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับแต่พอสุดท้ายท่านขึ้นมารักษาการท่านก็ดูแลแล้วก็ ปรับปรุงใหม่ดูแบบ สวยงามเลยครับแล้วก็น่าที่จะมากราบ พระที่วัดนี้นะครับแล้วก็ที่นี่ยังเป็นสถานที่ที่มี เรียกอะไรพระอุโบสถแล้วก็พระปรางแล้วก็ อะไรที่แบบสร้างสมัยอยุธยาเลยนะครับน่าสนใจครับใครว่างๆก็มาเที่ยวได้นะครับผมก็โชคดีครับที่ได้มีโอกาสมาตาม หลวงพ่อที่มาซื้อ อุปกรณ์ไปตกแต่งวัดนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสอีกก็จะตามท่านมาอีกนะครับเพราะว่าที่ผมเดินมาเนี่ยอย่างที่ผมเดินมาดูท้าวเวสสุวรรณตรงนี้ครับก็จะมีรูปปั้นอื่นๆเต็มไปหมดรูปเหมือนของพระรูปเหมือนของกษัตริย์รูปเหมือนของพญานาคเต็มไปหมดเลยครับ ก็ถือว่าที่นี่เป็นแหล่งรวม สังฆภัณฑ์ที่ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับพระพุทธรูปนะครับก็น่าจะ มาหาซื้อได้ที่นี่นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ เราก็จะไปที่ร้านทำธงแล้วก็เห็นหลวงพ่อบอกว่าจะไปดูพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบครับเพื่อจะเอาไปเปลี่ยนอันเดิมนะครับ เราเดินทางมาถึงร้านอีกร้านหนึ่งแล้วนะครับที่เป็นร้านขายธงแล้วก็มีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบโอ้อยู่เป็น หลายรูปเลยนะครับ เห็นหลวงพ่อท่านท่าน สนใจ รูปของในหลวงรัชกาลที่สิบเป็นพิเศษเลยนะครับท่านพิจารณาอยู่ พักหนึ่งนะครับเห็นแล้วว่าว่าท่านสนใจ ท่านก็เลยสั่งเป็นกรอบรูปที่เห็นอยู่นี้ครับก็คือสั่งหลายๆหลายรูปอยู่ครับแล้วก็มีธงไม่ว่าจะเป็นธงประจำพุทธศาสนานะครับแล้วก็ตาสัญลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับโอ้ท่านสั่ง หลายอย่างเลยนะครับเห็นแล้วแบบน่า ปลื้มใจครับเพราะว่าท่าน เคารพแล้วก็ศรัทธาในในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อย่างมากเลยนะครับแล้วท่านก็จะซื้อ โปสเตอร์อันใหญ่นะครับที่ผมเห็นเป็นเป็นโปสเตอร์อันใหญ่เขาบอกว่าเป็นรูปใหม่นะครับก็จะเอาไปเปลี่ยนรูปเก่านะครับก็ที่ติดอยู่ตรงข้างโบสถ์นะครับเอาไปเปลี่ยนรูป เก่าออกแล้วก็จะเอาอันใหม่ใส่นะแล้วธง ธงที่ท่านสั่งไว้ก็มารับไปเพื่อจะเอาไปติดสวยครับผมเห็นแล้วสวยมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันวันที่สี่อีกทีนึงนะครับ ว่าว่าท่านจะตกแต่งวัดเสร็จแล้วเสร็จแล้วหรือยังนะครับเพราะว่างานที่ พระอาจารย์ของท่านนะครับก็คือเป็นรองเจ้าอาวาสวัดกลางวรวิหารเลื่อนเลื่อนยศขึ้นนะครับก็ท่านก็เลยจัดงาน ฉลองให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันวันที่สี่นะครับแล้ววันที่สี่ค่อยเจอกันอีกทีนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านครับ